คุณพระนี่คือพระเอกเลขห้า เปิดภาพล่าสุดอดีตพระเอก บรู๊ค ดนุพร ก้าวสู่วัย ห้าสิบ ปี อีกหนึ่งครอบครัวที่น่ารักอบอุ่นมีแฟนคลับติดตามมากมาย สำหรับบ้านปุณกัน นำทีมโดยคุณพ่อบรู๊ค ดนุพร และแม่กบสุวนันท์ พร้อมด้วยลูกสาวและลูกชาย วัยกำลังโตน่ารักน่าเอ็นดูอย่าง น้องณดา ณดล ที่นับวันเริ่มฉายแววความหล่อสวยได้พ่อแม่มาเต็มๆ แถมยังกล้าแสดงออก พร้อมลุยงานในวงการอีกด้วย ล่าสุดกบและลูกๆ พร้อมใจจัดเซอร์ไพรส์วันเกิดให้กับบรู๊ค ดนุพร ที่เข้าสู่วัยเลขห้าแล้ว บรรยากาศเต็มไปด้วยความสุขอบอุ่นเรียบง่ายสไตล์สี่คนพ่อแม่ลูก พร้อมระบุข้อความว่า Happy Birthday to our super lovely Daddy นะคะ ห้าสิบ ขวบแล้ว ขอให้ Daddy แข็งแรง อยู่กับพวกเราไปนานๆนะคะ สาม กันยายน สองพันยี่สิบเอ็ด เวลาเดินเร็วมาก แต่ใดๆ บรู๊ค ดนุพร วัยเลขห้ายังคงหล่อออร่าไม่เปลี่ยนเลย ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากที่นี่ ดอท คอม.